สวัสดีค่ะ หนูชื่อนายเมธาสิทธิ์ มิ่งบุญ เลขที่ 28 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/5 ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็จะมาสอน M10 ด้วยกัน อย่างแรกก็คือเราจะเป็น M10-1 ก็คือเรื่องของกฎของโคไซน์และไซน์ อย่างแรกนะคะคือกฎของโคไซน์เขาบอกว่า กำหนดรูปสามเหลี่ยม ABC ใหญ่เนี่ย ถ้า A เล็ก B เล็ก และ C เล็ก แทนความยาวตรงข้ามของมุม ABC ใหญ่ตามลำดับแล้ว จะได้สูตรออกมาด้วยกัน 3 สูตรก็คือ นี่ 1 2 3 ตามสูตรนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นว่าเราจะมีตัวใหญ่เนี่ยแค่ตัวเดียวอย่างละตัวเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอ A ใหญ่ B ใหญ่ C ใหญ่อะไรแค่ตัวเดียวเราจะใช้กฎของโคไซน์นั่นเอง มาค่ะ ต่อมากฎของไซน์กฎของไซน์นะคะ เขาบอกว่ากำหนดรูปสามเหลี่ยม A B C ถ้า A เล็ก B เล็ก และ C เล็ก แทนความยาวของด้านตรงข้ามของมุม A B C ใหญ่ตามลำดับแล้ว สูตรก็คือ จะมี A ส่วน sin A เท่ากับ B ส่วน sin B เท่ากับ C ส่วน sin C เท่ากับ D นั่นเอง แล้วเขาบอกว่า D เนี่ยเป็นความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมที่ผ่านจุด A B และ C ก็คือจะสังเกตได้ว่าอันเนี้ยเราจะมีทั้ง A เล็ก A ใหญ่ แล้วก็จะมี A ใหญ่เนี่ย ประมาณ 2 อัน หรือเล็ก 2 อันหรือ 1 อัน มา เรามาดูที่โจทย์ข้อแรกเขาบอกว่า จงหา A เล็ก ปึ๊บ จงหา A เล็ก เมื่อกำหนดให้ A ใหญ่เท่ากับ 60 B เท่ากับ 40 และ C เท่ากับ 60 มา ข้อนี้นะ ข้อนี้เราก็มาดูก่อน เรามีอะไร เรามี A ใหญ่ เรามี A ใหญ่อยู่ 1 ฟึบ เรามี A ใหญ่อยู่ 1 แสดงว่าเราจะใช้กฎของอะไร กฎของโคไซน์นั่นเอง นี่มี A ใหญ่อยู่ 1 มา ก็คือ A ใหญ่เราก็ใช้เป็นสูตรแรก เพราะว่าเราจะหา A เล็กก็คือ จึ๊บ A กำลังสองเท่ากับ B กำลังสองบวก C กำลังสอง ลบ 2b C cos A ทีนี้ เราก็จะมาแทนค่าตามที่โจทย์กำหนดให้เลย a กำลังสองคือสิ่งที่เราต้องการหา ก็ใส่ a กำลังสองเท่ากับ b เล็กก็คือ 40 ก็คือ 40กำลังสอง บวกด้วย c เล็กก็คือ 60กำลังสองลบด้วย 2 คูณกับ b เล็กคือ 40 คูณกับ c เล็กคือ 60 ตามด้วย cos a a คือ 60 องศา ก็คือ cos 60 องศา นี่ ต่อมานะคะเราก็จะมา คำนวณกันเลย ก็จะได้เป็น a กำลังสองเท่ากับ 40กำลังสองได้ 1,600 บวกกับ 60กำลังสองได้ 3,600 ลบกับ 2 คูณ 40 ได้เป็น 80 80 คูณ 60 ได้เป็น 4,800 แล้วก็คอส60 เนี่ยเราก็ใช้มือเลยคอส60 ก็คือ1ส่วน2นั่นเอง คูณกับ1ส่วน2ทีนี้เราก็ตัดได้ เราสามารถตัดได้ปุ๊บ ก็คือ 2 ตัดกับ 4,800 ก็คือ 2 1 2 2 2,400 ก็จะได้ 4,800 ชึบชึบ มาเราก็เขียนลงไปเลย a กำลังสองเท่ากับ 1,600 บวก 3,600 เนี่ยได้เท่าไหร่ ได้ 5,200 ลบกับ 2,400 คูณ 1 ก็ได้ 2,400 เราก็จะออกมาก็จะได้ a กำลังสองเท่ากับ 5,200 ลบ 2,400 เหลือ 2,800 นั่นเอง ชึบชึบทีนี้ a มันติดกำลังสองอยู่ เราอยากได้ a อย่างเดียวเราก็เลยย้ายมา ตัวนี้ก็เลยจะติดรูทชึบชึบรูท2,400 เราก็ถอดได้เป็น เท่ากับ 20 รูท7นั่นเอง นี่ ต่อมานะคะ ข้อที่ 2 เขาบอกว่า จงหา c เล็กเมื่อกำหนดให้ a ใหญ่เนี่ย 45 องศา มุมของ c ใหญ่เนี่ย 60 องศา และ b เล็กเนี่ยเป็น 20 เราก็จะมาดูเลยมาแปลโจทย์กันก่อน เรามี a ใหญ่ c ใหญ่ เรามีตัวใหญ่เนี่ย2ตัว แสดงว่าสูตรแรกเนี่ยเขามีตัวใหญ่ 1 เราใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้ เราก็จะมาใช้กฎของไซน์นั่นเอง เขาต้องการหา c เล็ก แสดงว่า ในสูตรเนี่ยต้องมี c เล็กแน่นอน แล้วเขาให้อะไรมา เขาให้ มา แล้วเรามีมุมของ b เล็กใช่ไหม แสดงว่าเราจะใช้เป็น b ส่วน sin b เท่ากับ c ส่วน sin c อันนี้ เราก็เขียนลงไปเลย b ส่วน sin b เท่ากับ c ส่วน sin c เดี๋ยวพี่ขอเอาออกมาหน่อยนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ชึบ อ๋อ เอาไว้ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน ฟึบ เราก็จะมาแทนเลย b เล็กคือเท่าไหร่ b เล็กคือ 20 ส่วนด้วย อ่ะ ก่อนที่เราจะไปใช่ไหม เราก็จะมาหามุมพีทาโกรัสกันต่อ ฟืบ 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 มุมนะ เขาบอกว่า A เนี่ย 45 องศา A เท่ากับ 45 องศา C เนี่ย เท่ากับ 60 องศา แต่ว่าในสามเหลี่ยมเนี่ย ในสามเหลี่ยมของเราใช่ไหม เราต้องมีมุมทั้งหมดเท่าไหร่ สามเหลี่ยม 180 เราก็เลยเอา เรามีอยู่แล้ว 105 ใช่ไหม เราก็เลยเอา 180 มาลบ ปึ๊บปึ๊บ ตัด จึ๊บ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 ปุ๊บ ปุ๊บ จึ๊บ แสดงว่า B เนี่ยเท่ากับ 75 องศา เราก็เติมลงไปเลย ไซน์ 75 เดี๋ยวพี่ขอเลื่อนอันทดออกไปหน่อย ชึบ ไซน์ 75 เท่ากับ C เนี่ย เราต้องการหาเนาะ ส่วนด้วย ไซน์มุมของ C ใหญ่คือ 60 มา เราก็จะมาแทนเลย ซึ่งเราก็จะได้ 20 ไซน์ 75 เนี่ยก็คือเท่าไหร่ ก็คือ รูท 2 บวก รูท 6 ส่วนด้วย 4 ต่อมาเท่ากับ C เล็กเราต้องการหา ไซน์ 60 ก็คือ ชึบ รูท 3 ส่วน 2 ทีนี้ พี่ขอเอามาทดตรงนี้นะ ตรงนี้ ตรงนี้ ฟึบฟึบ มา 20 ส่วน รูท 2 บวก รูท 6 ส่วน 4 อ่ะ เราจะย้าย 4 เนี่ย 4 มันอยู่ล่างสุดใช่ไหม เราจะย้ายขึ้นไปตัดกับ 20 ได้ ก็คือ 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 ไม่ใช่ เพื่อนทำผิด แล้วฉันต้องทำยังไง โอเค มา ก็จะได้ 20 ส่วนด้วย รูท2บวก รูท6ส่วน4ทีนี้ใช่ไหม 4 มันอยู่ล่างสุด พี่ก็จะเอาขึ้นไปคูณกับ 20 ก็จะได้เป็น 80 แมนบอก ทำไมได้ 40 อ่ะ มาทีนี้ใช่ไหมพี่ก็จะแก้สมการเลย ซึ่ง 2 เนี่ย ตัด 20 ได้เหลือ 10 แล้ว 4 เนี่ย เอาขึ้นไปคูณ เอาใหม่ ไว้ มาพี่จะย้ายข้างก่อนนะให้ c เหลืออยู่อันเดียว ก็จะได้เป็น เดี๋ยวพี่ขอเอาอันนี้ขึ้นไปก่อน ฟึบ ชึบ ก็จะได้เป็น ฟึบ อ่ะ 2 2 ตัดอันนี้ได้เนาะ ก็เหลือ 10 4 เนี่ย เอาขึ้นไปคูณ 10 ก็จะได้เป็น 40 ส่วน รูท2บวก 6 ทีนี้รูท3อยู่ตรงนี้ รูท3มันหารอยู่ เราก็เลยเอาขึ้นไปคูณ ก็คูณ รูท3เท่ากับ c มา ทีนี้พี่ก็จะมาต่อตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้รูท6นะ มา ทีนี้พี่ก็จะมาต่อตรงนี้ใช่ไหม ซึ่ง พี่เนี่ยจะทำให้ส่วนมันไม่ติดรูท โดยการคูณรูทตัวนั้นเข้าอีกที ก็คือคูณรูทของตัวส่วนเนี่ยเข้าอีกที ก็จะได้เป็น 40 คูณรูท3ส่วนด้วย ฟืบ รูท2บวกรูท6พี่ก็จะคูณรูทมันเข้าอีกรูทเราก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนด้วยนะ ถ้าเราจะคูณเข้า ชึบชึบ เท่ากับ c ทีนี้ก็จะได้เป็น 40 รูท3คูณกับรูท6ลบรูท2แป๊บนึงพี่เขียนตรงนี้ก่อนฟึบ ส่วนด้วย รูท6กำลัง2ลบกับรูท2กำลัง2เท่ากับ 4ทีนี้อันนี้ตัดได้รูทตัดกำลัง2ปึ๊บปึ๊บ และอันนี้ก็เอาเข้าไปเราก็จะได้เป็น พี่ใช้เป็นสีแดงจะได้เด่นขึ้นก็จะได้เป็น40คูณ3รูท2ลบรูท6ส่วนด้วย จึ๊บ6ลบ2เท่ากับ c ก็จะได้เป็นเดี๋ยวพี่ขอแบ่งอีก ฟึบ40คูณ3รูท2ลบ6รูท6ส่วนด้วย ชึบ ส่วนด้วย4เท่ากับ c ทีนี้4 1 4 40เป็น40ก็จะได้เป็น ซึบชึบ ลบรูท6เท่ากับ c เพราะฉะนั้น c ก็เท่ากับ30คูณ3รูท2ลบรูท6พี่ขอย้ายออกมาอีกมันจะได้เห็นชัดๆฟึบฟึบ ฟึบ เดี๋ยวพี่ลบตรงนี้กัน ชึบ รูท6นั่นเองเสร็จแล้ว M10-1 ต่อมาเราจะมาที่ M10-2 ชึบ เราจะมาที่ M10-2 กันเลย M10-2 เนี่ยเป็นเรื่องของ การหาระยะทางและความสูงนั่นเอง ซึ่งพี่จะพามาดูก่อน ปึ๊บปึ๊บความสูงเนี่ย มีด้วยกันอยู่3แบบ สมมติ อันนี้เป็นตาของเรานะ ปึ๊บ แอบน่ากลัว ปึ๊บ อันนี้ตรงเลยแสดงว่าเป็นระดับสายตา อันนี้ ฟืบชี้เงยขึ้น เราก็ต้องมองตรงสิ ฟืบชี้เงยขึ้นแสดงว่าเป็น มุมเงย อันนี้ดาวลง ฟืบดาวลงแปลว่ามุมก้ม นี่ ทีนี้มาพี่จะลองพามาทำโจทย์ข้อหนึ่ง เขาบอกว่า บอยเนี่ย ยืนห่างจากตึกหลังนึงเนี่ย18 เมตร มองเห็นยอดตึกและยอดเสาอากาศเป็นมุมเงย30 องศาและ60 องศาตามลำดับ มาเขาบอกว่าเราก็จะมาแปลโจทย์ด้วยการวาดเป็นรูปกันก่อน เขาบอกว่า บอยเนี่ยยืนห่างจากตึกหลังนึงนะ ฟืบฟืบ บอย จุบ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  ยืนห่างจากตึกหลังนึงเนี่ย18 เมตร แล้วมองเห็นยอดตึกและยอดเสาอากาศแสดงว่าตึกเนี่ยมีเสาอากาศด้วย ฟึบ เป็น30 องศาและ60 องศาแล้วเขาบอกว่าเป็นมุมเงยมุมเงยแสดงว่าเรามองขึ้น เราก็จะมา เขียนเลยเขาบอกว่าอะไรเป็นอย่างแรกตึกเขาบอกว่า30 องศา ทีนี้ยอดเสา ปึ๊บ เขาบอกว่าเท่าไหร่60 องศา มาแสดงว่าในเนี้ยเรามีสามเหลี่ยมกี่รูปเรามีสามเหลี่ยมด้วยกัน2รูปก็คือสามเหลี่ยมที่มีมุม30 องศาและสามเหลี่ยมที่มีมุม60 องศานะพี่ก็จะมาวาดเลย ฟึบ ชึบ สมมติอันนี้ ปึ๊บ30 องศา 60 องศา เขาต้องการหาความสูงของเสาอากาศแสดงว่าความสูงของเสาอากาศเนี่ยคือกี่องศา60 องศาแสดงว่าเราต้องหาก้อนนี้ เนาะ มาเขาบอกอะไรมาอีกเขาบอกว่า ตึกหลังนึงเนี่ยอยู่ห่างใช่ไหม18 เมตรอยู่ห่างจากตึกเนี่ย18 เมตรแสดงว่ามุมเนี้ยเป็น18มุมชิดเนี่ยเป็น18 แล้วทีเนี้ยมุมข้ามเราไม่รู้ แต่ว่ามุมข้ามเนี่ย30 องศาเราก็ให้เป็น x แล้ว 60 องศากับ 30 องศาอะไรสูงกว่ากัน 60 ใช่ไหม เราก็เลยให้ 60 เนี่ยเป็น x บวก y เพราะเราไม่รู้ว่ามันเพิ่มมาเท่าไหร่ เราก็เลยแทนเป็น y เพิ่มมา y นั่นเอง ทีนี้เขาบอกว่าจงหาความสูงของเสาอากาศ ความสูงของเสาอากาศแสดงว่าเราต้องการหาด้านไหน ด้านนี้ ด้านนี้ นี่ อันนี้ แสดงว่าด้านนี้ก็คือ มุมฉาก ทีนี้ใช่ไหม เรามีอะไร เรามีชิดกับข้าม ข้ามฉากชิดฉาก ข้าม ข้าม ชิด แสดงว่าข้อนี้เราจะใช้เป็นสูตรแทน เราก็มาเลย เราก็ได้ อย่างแรกเราก็ต้องหาแทน 30 ก่อน เพราะว่าเราจะได้รู้ค่า x แทน 30 เท่ากับ สูตรของแทนก็คือ ข้ามฉาก เอาใหม่ ก็คือเรามีอะไร เรามีมุม x ส่วนด้วย 18 ทีนี้สูตรของแทนก็คือ ข้ามชิดใช่ไหม แล้วเป็น 30 เราก็เอานิ้วลงเลย ฟึบ เราก็จะได้เป็น 1 ส่วนรูท3เท่ากับ x ส่วน 18 ทีนี้ใช่ไหม ก็จะย้าย 18 ขึ้นไป หารอยู่ไปเป็นคูณ ก็จะได้เป็น 18 ส่วนรูท3เท่ากับ x ทีนี้พี่ไม่อยากให้ส่วนมันติดรูท พี่ก็เลยคูณรูท3เข้าไปทั้งเศษและส่วน คูณเข้าคูณเข้า ก็เลยจะได้เป็น 18 รูท3ส่วนด้วยรูท3คูณรูท3ก็ตัดรูท ก็จะเหลือ 3 เท่ากับ x ทีนี้ 3 ก็ตัด 18 ได้ 3 1 3 3 6 18 แสดงว่า x เนี่ยมีค่าเป็น6 รูท3นั่นเอง แต่เราเสร็จไหม ยังไม่เสร็จ เพราะว่าเราต้องการหามุม 60 องศา เราก็แทนไปเลย แทน 30 องศา เอ้ย 60 องศา ขอโทษ 60 องศาเท่ากับ เรามีอะไร เรามี 10 เรามี x บวก y ส่วนด้วย 18 เราก็แทนเลย แทน 60 คืออะไร แทน 60 คือรูท3ส่วน1 พี่จะใส่เป็นรูท3เท่ากับ x ของเราเนี่ยคือ6รูท3บวก y แล้วก็อันนี้ส่วนด้วย 18 ทีนี้พี่ก็จะเอาเข้าไป ย้าย 18 เนี่ยเข้าไปคูณกับรูท3ก็ได้เป็น 18 รูท3เท่ากับ6รูท3บวก y นั่นเอง เดี๋ยวพี่เลื่อนมาก่อน ชึบฟึบ ใช่ไหม ทีนี้พี่ก็จะย้ายฝั่งนี้เข้าไปหาฝั่งนี้ 6 เนี่ยพี่ก็จะเอาไปลบ 18 นะ เราก็จะได้เป็นเท่าไหร่ 6 ลบ 18 ก็เหลือ 12 แล้วก็รูท3ก็อยู่เหมือนเดิม เท่ากับ y เพราะว่าพี่ย้าย6รูท3ที่มันบวก y อยู่เนี่ย เอามา ลบกับฝั่งนี้ใช่ไหม แสดงว่า y เนี่ย เท่ากับ 12 รูท3แสดงว่าข้อนี้เขาบอกว่าจงหาความสูงของเสาอากาศ เราก็ตอบว่าความ สูง ของ เสา อากาศเท่ากับ 12 รูท3นั่นเอง มาต่อมาข้อ 2 นะ ข้อ 2 เขาบอกว่า เรือ2ลำอยู่ห่างกัน 60 เมตรเราก็วาดไปเลย เรือ2ลำ ปึ๊บ โอ้ย ฟืบ เรือ2ลำเนี่ยอยู่ห่างกัน 60 เมตร เนี่ย 60 เมตร และอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันกับประภาคารด้วย ชึบ ทหารแต่ละเรือเนี่ยมองเห็นยอดประภาคาร เป็นมุมเงย มุมเงยแปลว่าอะไร มุมเงยแปลว่าเสยขึ้น คนแรกมองเห็น 45 องศา คนที่2มองเห็น 30 องศา อยากทราบว่าเรือลำที่อยู่ใกล้อยู่ห่างจากประภาคารเท่าไหร่ คนแรกใช่ไหม ยิ่งเราอยู่ใกล้เรายิ่งทำไม เรายิ่งต้องเงยสูง ฟึบ แสดงว่าอันนี้ 45 องศา แล้วเราไม่รู้ว่าอีกตรงเนี้ยมันห่างจากประภาคารเท่าไหร่ เราก็แทนเป็น x ไปเลย แล้วตรงนี้ก็คือ 30 องศา เหมือนเดิมแสดงว่าเราได้สามเหลี่ยมกี่รูป เราได้สามเหลี่ยม2รูปนั่นเอง เอาใหม่ปึ๊บ ปึ๊บ ชึบ ก็คือสามเหลี่ยมกี่องศา สามเหลี่ยม 30 องศากับสามเหลี่ยม 45 องศา แล้วทีนี้ใช่ไหม ตัว 45 องศาเนี่ย มันอยู่ห่างจากประภาคารอยู่ x เราก็ใส่ลงไปเลยว่า x ทีนี้ตัว 30 องศาเนี่ย อยู่ห่างจากเรือลำแรกเนี่ย 60 เมตร แล้วก็ไม่พอนะ อยู่ห่างจากลำแรกเนี่ย 60 เมตรไม่พอ อยู่ห่างจากประภาคารอีก x ก็คือเป็นเท่าไหร่ เป็น 60 บวก x ทีนี้ฝั่งนี้เราไม่รู้ เราก็แทนเป็น x เป็น x เพราะว่าเขาต้องการหาว่า เรือลำที่อยู่ใกล้เนี่ย ห่างจากประภาคารอยู่เท่าไหร่ คือฝั่งนี้ ฝั่งนี้ เพราะเรามองมาฝั่งนี้เนาะ โอเค มา เราก็จะมาหาของแทน 30 ครบจบที่เดียว ก็คือแทน 30 เท่ากับเหมือนเดิม x ส่วนด้วย 60 บวก x แทน 30 คืออะไร คือ 1 ส่วนรูท 3 60 บวก x ทีนี้พี่ก็จะย้ายนะ x มาหา พี่ก็จะย้าย 60 บวก x เนี่ยไปคูณ แล้วก็ย้ายรูท 3 เนี่ยมาคูณ เป็นการคูณไขว้เนาะ ฟึบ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  ก็จะได้เป็น 60 บวก x เท่ากับรูท 3 x ทีนี้พี่ต้องการย้าย x มาหา x เนี่ย พี่ต้องการย้าย x เนี่ยมาหา x นะ ก็จะได้เป็น 60 เท่ากับรูท 3x ลบ x มา ทีนี้ 60 พี่ก็เอาไว้เลย ทีเนี้ยรูท 3x ลบ x เราสามารถดึงตัวร่วมได้คือ x แสดงว่าอันนี้ในวงเล็บก็จะเหลือแค่รูท 3 ลบกับ x โดนไปแล้ว แสดงว่าเลขข้างหน้าเนี่ยไม่มี คือ 1 ก็จะเป็น 1 ทีนี้พี่ก็จะอันนี้มันคูณอยู่ใช่ไหม พี่ก็จะย้ายมาหารเลย ก็คือจะได้เป็น 6 ส่วนรูท3ลบ1เท่ากับ x นั่นเอง เย้ เสร็จแล้ว
สำหรับวันนี้ก็จบกับการเรียนไปแล้วนะคะ ก็คือน้องๆทุกคนอย่าลืมส่งงานทุก M ของครูตะวันให้ครบ เพราะว่า M 1เนี่ยก็ 2 คะแนนแล้ว 10M ก็ 20 คะแนนนะคะ ถ้าเราส่งแล้วเนี่ยเราก็จะได้คะแนนที่ดีแน่นอน แล้วก็การเรียนม.5 เวลาเรียนเสร็จทุกคนอย่าลืมไปทบทวนนะคะ
และสำหรับเรื่องนี้นะคะ การตีความโจทย์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ น้องๆอย่าลืมตีโจทย์กันให้แตกนะ สวัสดีค่ะ